เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
ดร.ศิวพร สวัสดิ์เดชะกูล หรือคุณ ซันดา จัดใหญ่ฉลองยอดขาย Top Brand สินค้าขายดี 3 ปีซ้อน และสินค้าขายดีในอาเซียน ปังอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะสำหรับนักธุรกิจสาวไฟแรงชื่อดังอย่าง ดร.ศิวพร สวัสดิ์เดชะกูล หรือคุณ ซันดา ผู้บริหารบริษัทภูมิพิงค์เฮิร์บจำกัด ที่ล่าสุดได้เปิดออฟฟิศฉลองยอดขาย Top Brand สินค้าขายดี 3 ปีซ้อน และสินค้าขายดีในอาเซียน โดยมีพรีเซนเตอร์นางงามคนดัง มีมี กัลย์สุดา ชนาคีรี มิสแกรนด์เมียนมา 2022 เข้าร่วมงาน พร้อมเปิดเผยถึงความประทับใจหลังได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวผสมสารกันแดด S1 ที่ช่วยให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใส ไม่โป๊ะ ด้วยสารสกัดสุดปังมากมาย รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่าง Lady 99 OKD โลตาหม่อง พลูคาว ไวท์สกรีนครีมเซต คอลลาเจน และสินค้าอื่นอีกมากมายนั่นเองค่ะ
ใช้ก่อนเห็นผลก่อนถึงจะแบบกล้าที่จะขายแล้วบอกตรงๆว่ามันดีจริงๆค่ะตัวนี้แบบเอาไปใช้ที่ตอนแข่งขันรอบที่อินโดนีเซียนะคะเป็นตัวแทนมิสแกรนด์เมียนมา
ใช้ก่อนเนาะ เออใช่ใช่ ใช่
คือก่อนที่เราจะออกสินค้ามาทุกตัวเราต้องมีการ
ชุด
test แล้ว test อีกให้มันเกิดความมั่นใจ คือลูกค้าที่เอาไปใช้แล้วได้ผลจริงของเราแบรนด์เนี้ยมา
ใช่ใช่
6 ปีแล้ว ซึ่งคุณจะมั่นใจได้ว่าถ้าคุณเอาสินค้าเราไปขายเนี่ยยังไงมันก็ขายได้เพราะแบรนด์เราแข็งอยู่แล้ว
ตอนนั้นที่เราผลิตมาใช่ไหมเราก็แบบคิดว่าจะมาทดลองใช้แล้วทีนี้ลูกค้าชอบ
ชอบ
แล้วก็เขาขอแบบเขามาขอ
ขอเป็นตัวแทน
ตัวแทนเราถึงแบบว่า
มีหลายเจ้าใหญ่ในพม่า
เข้าแต่ผลการตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ
เหมือนแบบแอบเอาไปด้วยค่ะเอาไปที่อินโดแล้วก็แบบใช้1ขวดแล้วก็ทีนี้ดีตนาคาพอกผิวด้วยให้ผิวดูแบบขาวเนียนแล้วก็ไม่โป๊ะด้วยได้รู้จักพี่
เออ ใช่
ใช่
ซานแล้วจนแบบเติบโตแบบมีผลิตภัณฑ์เยอะๆก็แสดงว่าใช้ดีจริง
ใช่
สูตรเนี่ยเราคงไว้เนาะแต่เราก็จะทำเรื่องการตลาดให้มากขึ้นโดยการผ่านหนึ่งเรามีจุดแข็งของแบรนด์เราคือตัวพรีเซนเตอร์หลักคือมิสซันดาเราทำมา
ใช่ค่ะ
6 ปี สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ซึ่งมันแตกต่างกับแบรนด์อื่นที่เขาผลิตสินค้ามาแบรนด์หนึ่งขายแล้วหายไป แล้วก็ผลิตสินค้าตัวใหม่มาของเราแบรนด์เนี้ยมา 6 ปีแล้ว ซึ่งคุณจะมั่นใจได้ว่าถ้าคุณเอาสินค้าเราไปขายเนี่ยยังไงมันก็ขายได้เพราะแบรนด์เราแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อ2พรีเซนเตอร์ที่จะเข้ามาเรื่อยๆอย่างที่บอกคือมีอีก4ท่านดังๆในเมียนมา
ใช่
เนาะซึ่งทำให้โกสเล
โกเซเลต
มั่นใจได้เลยว่า คุณจะมีชีวิตและอนาคตที่ดีขึ้น
ก็สัญญาค่ะว่าจะโปรโมทแล้วก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดสำหรับมิมีนะคะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว